ฮัลโหล สวัสดีค่ะ ชาวจับไข่คุยจ้าแม่ก้อมนะคะ คือวันนี้ก่อมเตรียม Milk bun หรือไอปังนมสดนะคะ ว่าจะทำ เป็นอาหารเช้าให้ลูกพรุ่งนี้เช้า ก็เดี๋ยวเนี่ยกำลังจะออกไปรับลูกแต่ว่าจะขึ้นรูปไว้แล้วก็จะ ให้มันขึ้นฟูเวลากลับมาพอดีก็จะได้อบพอดีนะคะ อันนี้ก็คือ milk bun นะคะ เดี๋ยวก่อมจะมาสอนวิธีการขึ้นรูปง่ายๆแต่แรกว่าจะไม่ไลฟ์หรอกแต่ว่าเห็นว่า อาจจะมีประโยชน์กับใครบางคนนะคะ ที่กำลังจะทำขนมปังอะไรอย่างเงี้ยเดี๋ยวแม่จะมาลองขึ้นรูปขนมปังให้ดูนะคะ จะรีบรีบทำแล้วก็เดี๋ยวจะรีบไป เพราะว่าจะรีบไปรับลูกนะจ๊ะแต่ตอนนี้จริงๆ ลูกจะปิดไอ้นี่แล้วแหละจะเลิกเรียนแล้วอีก 5 นาที แต่ว่าลูกมี after school care ก็คือมี เล่นหลังเลิกเรียนนะคะ คือสามารถไปรับเขาได้ช้าหน่อย เดี๋ยวแม่มาดูนะมาสอนนะว่ายังไงนะ เอางี้ ก็คือเวลาเราได้ขนมปังใช่ไหมคะสมมติว่าขนมปังเนี่ยมันหมักเรียบร้อยแล้วนะคะ เวลา เขาพร้อมที่จะใช้งานแล้วนะคะ มันจะได้งี้ นะได้งี้ เดี๋ยวแม่จะมาลงสูตรให้นะว่าสูตรอะไรคือแม่เคยทำแล้วอร่อย แล้ววันนี้แม่จะทำเป็นอาหารเช้าที่ลูกๆนะคะ ก็เลย ทำไว้เดี๋ยวเย็นนี้ก็กะจะมาอบ แล้วก็ เราก็จะได้มากินกันพรุ่งนี้เนาะหรือวันนี้ลูกจะกินกันแล้วแต่ลูกงี้พอได้อันนี้แล้วนะคะ ก็จะมาแบ่ง ขนมปังเนาะ ตอนแรกแม่จะทำเป็นขนมปังไอ้คล้ายๆปังเนยสดอะแต่ว่าอันนี้จะทำเป็นใช้60กรัมก่อนแล้วกันนะคะ60กรัม นี่ จะรีบทำเร็วๆนะ แล้วก็เผื่อใครสนใจ อันนี้ตก70อ่ะ60วางไว้ก่อน10ประมาณ60กรัม แม่ทำ60กรัมเนาะ ใครเคยทำขนมปังแล้วแบบมีวิธีการขึ้นรูปขนมปังใหญ่ก็เอามาแชร์กันได้นะ เพราะว่า บอกเลยเวลาไปทำขนมปังกับพวก เบเกอร์หรือพวกที่ทำขนมปังทั้งหลายนะคะเขาจะมีวิธีการขึ้นรูปที่แตกต่างกันไป ของแม่ก็มีวิธีของแม่แหละแต่ก็คือ base มาจากที่เคยเรียนที่โรงเรียนนะคะ เพราะฉะนั้นนี่เดี๋ยวมาสอนกันเพื่อมาแชร์กันเผื่อจะเป็นประสบการณ์ให้ใครได้ด้วยนะ แบบบางทีทำขนมเนาะเราก็ไม่รู้ว่าฉันจะขึ้นรูปยังไงอะไรอย่างเงี้ย เพราะว่าก่อนอะสมัยก่อนที่เคยแบบลองทำขนมปังใหม่ๆใช่ไหมคะมันก็ จะมีวิธีการสอนขึ้นรูปขนมปังที่แบบแตกต่างกันไปนะคะ แต่ว่า วิธีที่ก่อมจะบอกเนี่ยเป็นวิธีที่ คือง่ายแล้วก็ มีผล หรือมีประสิทธิภาพมากกว่า แบบปกติที่เราเคยเห็นกันนะคะ60 กรัมเดี๋ยวอันนี้นิดนึง คือก่อมตัดนะก่อมตัดขนมปังเห็นไหมคะตัดขนมปังปุ๊บได้ปุ๊บทำยังไง ทำไงให้ได้กันให้เห็นกันดีอย่างนี้ดีกว่าพอตัดได้รูปขนมปังแล้วนะคะ กล่อมจะ นี่ จะทำเป็นสองแบบก็คือทำเป็นแบบกลม แบบกลมเนาะ ก็คือเอางี้ดีกว่าสมัยก่อนอะที่เราจะเห็นกันนะคะเขาจะทำกันอย่างนี้ ที่เมื่อก่อนกอมเคยดูสมัยตอนที่ยังไม่เคยเรียนนะคะว่าทำยังไงแล้วตอนนี้ก็คือเขาทำกันอย่างนี้เนาะเพื่อจะขึ้นรูปขนมปังให้เป็นวงกลมใช่ไหมคะ แล้วก็ ปิดตูดอย่างนี้ใช่ไหมคะ แล้วก็อย่างนี้แล้วเขาก็จะคลึงกันอย่างนี้เนาะคะ อันนี้น้อง milk bun น้องก็จะมีความก็คือจะทำมือเป็นงอเป็นหลังเต่านะคะเขาก็จะทำกันอย่างนี้ เขาจะได้ขึ้นรูปขนมปังอย่างนี้ใช่ไหมคะ ได้ละ ปกติก็ทำอย่างนี้แต่ว่า เวลาถ้าเราแบบ จริงๆนะคะเวลาที่เราทำขายอ่ะมันจะเยอะใช่ไหมคะเราได้ขนมปังที่เราตัดแบ่งมาเรียบร้อยนะคะเราจะ pre shape หรือว่าจะขึ้นรูปก่อนจะขึ้นรูปจริงอะนะคะสมมติว่าเราจะทำเป็นขนมปังกลมใช่ไหมเรา แตะลงไปเหมือน degas ก็คือทำให้อากาศที่อยู่ข้างในมันออกไปนิดนึงกันนะคะแล้วก็ pre shape ก็คือการ อย่างนี้เดี๋ยวทำให้ดู ก็คือทำมือเป็นหลังเต่าเนาะ ผู ทำให้เป็น motion หรือเป็นวงกลมนะคะ อย่างนี้ เดี๋ยวมาทำให้ดู ก็เหมือนใช้ฝ่ามือตรงนี้กับตรงนี้นะคะช่วยคลึงใช่ไหมคะอย่างนี้ ปึ๊บ ได้แล้วเห็นไหม คือเราไม่จำเป็นต้องทำแบบอย่างนี้เพราะอย่างนี้มันเสียเวลานะคะสมมติว่าถ้าเราทำขายแล้วมันแบบโอ้โห ทำเป็นร้อยลูกวันวันหนึ่งอ่ะมันจะใช้เวลานะคะคืออย่างนี้ได้อะค่ะถ้าเกิดเราเป็นแบบไวแล้วนะคะแล้วก็นี่นะ มันก็ได้เหมือนกันแต่ว่า แม่จะมาสอนวิธีการสมมติเขาตัดแป้งขนาดที่เราได้แล้วใช่ไหมคะเราใช้มือของเรานะคะวางงี้ปึ๊บ ใช้มือบนหลังเต่าเนาะดู อันนี้แค่ pre shape เราไม่ต้องไป สัมผัสเขามากนะคะ pre shape ไม่ต้องไปสัมผัสเขามาก ต่อไปแม่จะทำเป็นรูปอันนี้ด้วยนะคล้ายๆเป็นคล้ายๆฮอทดอกอะค่ะเป็นวงรีหรือ oblong ก็คือเป็นแบบ long เป็นคล้ายๆที่เราจะไปใส่ในฮอทดอกอะไรเงี้ยนะคะแต่อันนี้แม่จะทำเป็นวันนี้แม่จะทำเป็นไส้ครีมคัสตาร์ดนะคะเพื่อจะทำเป็นอาหารเช้าให้ลูกเพราะฉะนั้นสมมติว่าเราจะทำเป็น long ใช่ไหมคะจะทำเป็น motion เดียวก็คือทำเป็นการเคลื่อนไหวในทีเดียวกันเลยก็คือหนูทำสมมติคนดูอยู่นะคะ ลองอย่างนี้ใช่ไหม อย่างนี้แล้วก็ปึ๊บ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  อะไรอย่างนี้ก็จะรูปขึ้นรูปอันนี้เรา pre-shape ขึ้นรูปเป็นคล้ายๆฮอทดอกก่อนนะคะ แม่วางให้อาจจะทำให้ดูอีกรอบนะสมมติว่ามันเป็นแบบตัดเข้ามาแบบเป็นรูปทรงอย่างนี้นะแบบไม่สวยอะ่ะก็มา roll ให้มัน ใช้ตรงนี้นะคะสันมือนะคะตรงนี้ ในการดันเข้าและใช้ข้างๆในการผลัก แป้งให้มันเข้าออกมา เข้ามาในตัวเราอย่างเงี้ยสมมติเราถนัดหมุนออกก็ไปทางนึง หมุนเข้าก็ไปทางนึงเพื่อให้ตัวขนมปังนะคะมันขึ้นทรงในรูปเดียวกัน นี่ ฮัลโหลพานุวัฒน์ฉันกำลังจะไปรับลูกแต่ว่าฉันจะทำขนมปังไว้ให้ลูก เดี๋ยวกลับมาปุ๊บขนมปังมันก็ขึ้นฟูพอดีใช่ป่ะ แล้วก็ฉันก็จะมาทำครีมนี่ อันนี้ทำแบบเป็นทรงแบบฮอทดอก เราลงนะ เห็นไหมอย่างงี้ พานุวัฒน์เธอไม่มีงานหรอ อุ้ย ก็คือเธอโลอย่างนี้ใช่ไหมคะ พอมันกลมปุ๊บใช้มือนะคะ นี่ สมมติถ้าเป็นมือมือเดียว ปึ๊บ ขึ้น ปั๊บ หรือจะทำเป็นสองมือก็ได้เหมือนกันนะคะ สมมติว่าเราเป็นอุตสาหกรรมนี้ในครอบครัวไงเนาะแล้วเราขายเยอะๆเป็นพันๆชิ้นเราทำไง เราใช้มืออย่างเงี้ยนะคะ แล้วก็ อย่างนี้ ปั๊บ ใช้ motion เดียวนะคะ แล้วก็มันเป็นกลมใช่ไหม ผลักตัวนะคะ แป้งให้มันเข้ามาในตัวปุ๊บ เราจะได้เป็นรูปนี้รูปวงรีอ้าว ได้แล้ว นี่ เสร็จแล้วเราทำไงนะคะ พอเราได้รูปขึ้นรูปขนมปังไว้เรียบร้อยแล้วนะ เราพักตัวให้เขา ผ่อนคลายนะคะ ก็คือไอสารกลูเตนที่อยู่ข้างในนะคะ มันผ่อนคลายนิดนึง เพราะเวลาเราจะมาขึ้นรูปอีกทีหนึ่งมันจะง่ายนะคะ เราปิดไว้แป๊บหนึ่งนะคะ แล้วก็แม่จะมาตัด เดี๋ยวก่อนมาตัดอีกไป เพราะมันมีอีกนิดนึง เดี๋ยวมาตัดให้ เอานี้ ขึ้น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  ปิดไว้ด้วยผ้านะคะ ไม่ต้องเปียกก็ได้ค่ะ ผ้าปิด แบบปิดขนมปังไว้ ไม่ให้หน้าเขาแห้งนะคะ ปิดไว้ก่อน พอเราได้ลูกปุ๊บ ไงกล่อมมีอีกอันนึง ก็คือขนมปัง อันนี้เป็น milk bun ที่กล่อมทำไว้นะ นี่ พอมันได้แล้วเราก็ มาตัด เราจะไซส์อันนี้อาจ จะทำไซส์ที่สามารถตัดแล้วก็ใส่ครีมหรือเนยหรือแยมไปได้นะคะ แล้วแต่ใครชอบเลยนะ เดี๋ยว กล่อมมาลองมาตัดอันนี้ อันที่แล้วกล่อมตัดไป60 กรัม อันนี้จะตัดประมาณ เท่ากันแล้วกัน อันนี้เอาอันใหญ่หน่อยแล้วกันนะคะ เผื่อใส่พวกครีม ชูครีมใส่สตรอเบอรี่ ใส่ครีมเหมือนขนมปังที่ของญี่ปุ่นนะคะ ที่เขาจะมี ครีมแล้วก็มีสตรอเบอรี่ข้างในทำงั้นก็ได้ อันนี้ใช้ประมาณเมื่อกี้60ก็ใช้อันนี้สัก90ก็ได้ค่ะ90 กรัม ก็จะได้ลูกใหญ่ โหแม่ง90พอดีเลยอะ ไป อ่ะ90นะฮะ1ตกประมาณ90ตัด90 90ลดหล่อนอะไรก็ได้นะ ไม่ต้องเป๊ะๆเหมือนว่านี่อ้าว10 95ก็ ตัด ขนม อันนี้จะทำเป็นลูกกลมใหญ่หน่อยหรือใหญ่ไปไหมวะ ทำเป็นแบบไซส์แบบไอ้นี่ก็ได้นะพวก แฮมเบอร์เกอร์อ่ะ อันนี้มันจะใหญ่แบบเบอร์เกอร์เลยนะ90 กรัม90 กรัม 1 2 3 4 5 6ได้6 90อันนี้99 9ปุ๊บ ได้แล้วฮะ ได้ปุ๊บแล้วทำไงฮะเราจะมา pre-shape นะคะก็คือ pre-shape ก็คือเราจะขึ้นไปทรงไหนนะคะเราก็ ทำก่อนที่เราจะขึ้นรูปขนมปังกลมลอง ก็คือยาว เราขึ้นรูปเป็นแบบไหนนะคะเราก็ pre-shape เป็นแบบนั้นสมมติว่าอันนี้ก่อนจะทำเป็นกลมๆใช่ไหมคะคือปกติเวลากล่อมเคยเห็นนะคะสมัยก่อนเลยที่ยังทำขนมปังไม่เป็นอ่ะเขาจะขึ้นรูปกันแบบนี้ ใช่ไหมคะขึ้นรูปกันแบบนี้ซึ่งไม่ผิดนะอย่างนี้ก็ถือว่าโอเคนะแล้วแต่ใครสะดวกแต่หมายถึงว่าสมมติถ้าใครทำแบบวันหนึ่งเป็นพันๆชิ้นอย่างเงี้ยแบบนี้มันก็จะเสียเวลานิดนึง แต่ก็ยังทำได้เห็นไหมก็คือใช้ได้เหมือนกันนะคะแต่ว่าที่ แบบเวลา เราทำกันเป็นพันๆชิ้นต่อวันนะคะมันก็จะ ง่ายกว่าถ้าใช้วิธีนี้ก็คือใช้อุ้งมือของเราทำเป็นหลังเตาอย่างนี้นะแล้วก็ใช้ตรงนี้เป็นตัวผลักดันเข้าออกตรงอุ้งมือตรงนี้ผลักดันออกใช้ตรงนี้ผลักดันเข้าเข้าใจป่ะก็คือ พอตีปุ๊บตีแป้งนะคะตรงนี้ ผลักดันออกอุ้งมือนี้ผลักดันออกแล้วอันนี้ผลักดันเข้านะคะ เข้าออกค่ะหน่อย ออกแล้วก็เอานี้เข้า ออกเข้า ปึ๊บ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  พอโลได้เห็นไหมคะอันนี้ pre-shape เราไม่ต้องไป ไอ้นี่ให้เขามากนะคะ ไม่ต้องไปโลเขามากแต่เมื่อกี้กล่อมโชว์ว่าทำยังไงสมมติถ้าได้แป้งปุ๊บตัดแป้งปุ๊บ โลอย่างนี้ก็ได้นะคะใช้มือโลอย่างนี้ได้แล้วก็ใช้อุ้งมือนะคะในการผลักขนมปังนะคะเข้าออก อุ้งมือข้างในผลักออกอุ้งมือข้างนอกผลักเข้าทำมือเป็นหลังเต่านะคะอย่างนี้ นี่ก็ผลักเข้าผลักออกนี่นะคะ ถ้าเกิดเราแบบ สวัสดีค่ะโบโบ โบโบเลี้ยงลูกเหรอลูกเหรอแม่ อย่างนี้ก็ได้นะคะเราเวลาทำเราใช้สองมือใช่ไหมสมมติว่าอยู่ในแบบร้านขนมปังอย่างเงี้ยเขาจะใช้สองมือเขาจะจับอย่างนี้ สองมืออย่างงี้ก็ อย่างนี้ฮะ ก็จะใช้เวลาน้อยกว่าในการที่ทำแบบแต่ละลูกนะคะก็อย่างนี้ก็จะเร็วกว่าก็จะขึ้นรูปเนียนสวย อย่างนี้ นี่อันสุดท้าย สวัสดีค่ะคุณธัญพร คุณก้อย คุณโบโบ สวัสดีค่ะ เธอฉันจะไปรับลูกแต่ว่าฉันจะ ทำขนมปังไปรับลูกแล้วกลับมาก็คิดว่านางอาจจะฟูพอดีแล้วก็จะได้อบตอนลูกมาก็ได้กินพอดีอะไรอย่างเงี้ย รีบทำนะคะเนี่ยรีบไปรับลูก เพื่ออันนี้เอามาเป็นโชว์เผื่อไม่ได้โชว์เอามาโชว์นั่นแหละโชว์ว่าทำยังไงว่าเวลากล่องทำยังไงนะก็คือขึ้นรูปขนมปังนะคะอันนี้คือ pre-shape ไว้ก่อนเนาะ พอ pre-shape ได้แล้วนะฮะ ทิ้งไว้สักพักหนึ่ง เดี๋ยวอันนี้ที่ก่อนทำไว้อันแรกแล้วเนาะก็คือ จะทำเป็นคล้ายๆไอ้ปังเนยสดอะปังเนยสดอะทำอย่างนี้เดี๋ยวกล่องมาขึ้นรูปอันนี้ก่อนแล้วอันนี้เดี๋ยวเก็บไว้ก่อนอ่ะ อันนี้เดี๋ยวเก็บไว้ตรงนี้ก่อนแล้วกันนะนี่อ่ะ เก็บไว้ในใจเธอ ได้แล้วอ่ะ ทำไงก็คือเราเตรียมถาดให้พร้อมนะคะ เดี๋ยวนี่ถาดเตรียมไว้ ก่อนก็คืออันนี้นะคะจะทำเป็นแบบยาวๆเป็นทรงยาวคือทรงเหมือนคล้ายๆฮอทดอกอะค่ะฮอทดอกสมมุติทำยังไงนะคะสมมติอันนี้นะ เวลาทำใช่ไหมคะสมมติเราขึ้นรูปไปแล้วนะเราจะทำมาเป็นฮอทดอกใช่ไหมเรา degas ก่อน degas ก็คือเอาแก๊สที่ในขนมปังนะคะออกไปด้วยการใช้มือตีอย่างนี้ก็ได้นะคะ เห็นไหมคะ flip เพื่อให้ กลับเพื่อให้หน้าขนมปังที่เนียนกว่านะอยู่ข้างนอกเวลาเรา ม้วนเข้ามานะคะไอ้ตรงที่มันเป็นแบบที่มันย่นกว่าที่มันตึงน้อยกว่ามันจะอยู่ข้างในนะคะเดี๋ยวก่อนลองทำให้ดูสมมุติเราตีใช่ไหม อันนี้เราขึ้น shape เป็นฮอทดอกนะ เป็นแบบทรงยาวใช่ไหม สมมติจะตีปั๊บ อย่างเงี้ย ใช้ นิดนึง นี่ทำให้ดูแบบช้าๆนะคะ อย่างนี้อ่ะ ฮึบฮึบ แต่เวลาเราทำใช่ไหม เราใช้ นิ้วโป้งในการเคลื่อนไหวนะคะ เดี๋ยว นี้ นิ้วชี้เพื่อในการตกแต่งรูปนะคะ ก็จะเป็นทรงฮอทดอก อย่างนี้ เดี๋ยวทำแบบปกติให้ดู รอบหนึ่งด้วยค่ะ ปั๊บ ทรงแบบยาวเอาใหม่นะคะก็คือ degas ก็คือเอาแก๊สให้มันที่มันเวลายีสต์มันกินแป้งกินน้ำตาลนะคะมันจะปล่อยแก๊สออกมาใช่ไหมคะสมมติถ้าอีแก๊สตัวนี้อยู่ข้างในขนมปังเยอะๆอ่ะหนึ่งทำให้ขนมปังมันมีกลิ่น แบบกลิ่นยีสต์อะกลิ่นแบบ กลิ่นมันไม่น่าพึงประสงค์อะก็คือ degas ออกให้หมดก่อนนะคะ เสร็จแล้วก็ flip กลับด้านนะคะ ตีข้างบนนะคะ ปกติสมมติว่าถ้าเราทำแบบปกติมันจะเราใช้นิ้วโป้งนะคะ ก็คือนิ้วโป้งอย่างนี้สองข้างนะคะ นิ้วโป้งอันนี้ลองทำก็คืออย่างนี้ ปั๊บเห็นไหมนิ้วโป้ง นิ้วโป้ง แล้วก็ใช้สองนิ้วข้างนอกเนี่ยนะคะ ดันตัวมาเพื่อปิด seam หรือปิดไอตัวตรงนี้มันนะคะ คือปกติกอมเคยเห็นว่าเขาจะใช้มือกันที่เมืองไทยเนี่ยเนาะ หรือคลิปแรกๆที่เราเคยเห็นกันนะคะ เวลาเราฝึกทำขนมปังเขาจะทำอย่างนี้กันเนาะ คือก็ไม่ผิดนะอย่างเงี้ยก็โอเค แต่ว่ามันจะเสียเวลานิดนึง แต่ว่าถ้าเราใช้มือค่ะ อย่างนี้ดันลงมาแล้วก็ใช้นิ้วโป้งในการจัดแต่งรูปนะคะ ก็จะได้ เร็วและง่ายกว่า สมมติถ้าเราทำแบบวันๆหนึ่งแบบหลายๆตัวอย่างเงี้ย มันจะใช้เวลาเยอะใช่ไหมคะ อันนี้ก็เหมือนกันนะคะ เอาแก๊สออกนะคะ เสร็จแล้วก็ใช้มือ ฮึบ ฮึบ ฮึบฮึบฮึบดันนะคะ ก็คือจะได้แล้วเป็นทรงฮอทดอก พยายามไม่เล่นกับไอตัวแป้งขนมปังมากเกินไปอะฮะ แล้วก็อันนี้ อีกนะคะ เหมือนเดิมค่ะ ดีแก๊ส กับด้านที่มัน เรียบกว่าให้อยู่ข้างล่างนะคะ เพราะว่าไอ้ตรงที่ขรุขระมากกว่าเราก็เอาเข้าไปข้างใน เพราะว่าขนมปังมันข้างหน้ามันก็จะได้มีความเนียนสวยนะคะ เวลาที่เรา เค้กไอ้ขนมปังมันออกมามันจะดูไม่ขรุขระ ปึ๊บนี่อีก เหมือนเดิมค่ะแก๊ส flip ก็ ทำเหมือนนั้น ปึ๊บปึ๊บ นะคะพยายามทำให้เห็นไม่ทราบว่าเห็นไหมแต่ว่า เดี๋ยวทำ ก็คือใช้นิ้วโป้งดันนะคะ เพื่อให้ฐาน ไอตรงรอยต่อนะคะ มันเข้าไปติดชิดกันนะคะ เวลา เขาขยายตัวมันแก๊สมันจะได้ไม่ออกมา มันจะได้ขึ้นรูปสวยงามมา ได้ละโอเค ก็ หมดแล้ว ปึ๊บ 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 เสร็จแล้วไอ้ตัวนี้นะคะ ขนมปัง กะว่า ใช้ใน นี้ เหมือนเดิมนะคะ พออันนี้ขึ้นรูปไว้คือยังไม่ได้ เขาเรียกว่าก่อนขึ้นรูปก็คือตัด ทำเป็นทรงต่างๆที่เราอยากได้พอมัน เริ่มผ่อนคลายยีสต์หรือกลูเตนที่อยู่ในมันเริ่มผ่อนคลายใช่ไหมเหมือนเดิมค่ะ degas แล้วก็ ใช้ในการคลึงนะคะคลึงขึ้นรูปเป็นวงกลมได้ละ ปึ๊บ อันไหนถ้ามันมีแก๊สเยอะๆเงี้ยแสดงว่า มันแบบ ใช้เวลานานเกินไปในการไอ้นี่นะคะ หรือบางคนเขาจะทำอย่างนี้ ดีแก๊สใช่ไหมคะ ดีแก๊สปุ๊บแล้วเขาก็ ใช้สองมืออย่างนี้ก็ได้นะคะสองมือก็ได้เหมือนกัน ใช้ motion ก็คือในการขยับ มือของเรานะคะให้เป็นวงกลมหรือมือเดียวอย่างนี้ เหมือนกันโอเค นี่ไว้ก่อน ปั๊บ เดี๋ยวจะทำให้หมดเลยนะคะนี่ มีไม่ได้ทำเยอะนะคะแต่ว่า มา ทำก่อนไปรับลูกนะ ดีแก๊สค่ะ ก็คือเอาแก๊สออกนะคะแล้วก็ ขึ้นรูปให้เป็นวงกลมโอเคสมมติถ้ามันแบบเบี้ยวหรืออะไรเงี้ยเราไม่ห่วงเราก็ใช้มือในการนี่กันอย่างนี้ก็ได้นะคะ โอเค นี่ ปั๊บ มีคำถามถามได้นะ ตอนมีแม่ก็ทำขนมปังวันหนึ่งเยอะมากเลยนะคะ ก็มีเทคนิคอะไรก็มาแชร์กันได้นะคะ ก็ทำมือเป็นหลังเต่าเนาะแล้วก็ใช้การดันอย่างนี้ก็ได้นะคะดันแล้วก็ใช้นิ้ว ตรงอุ้งมือฝั่งนี้เนาะเอาใหม่นะดันออกปั๊บ ใช้ฝั่งนี้ดันเข้า นี่ ออกเข้าออกนี่ ปั๊บปั๊บ ได้แล้ว แล้วอันนี้ เดี๋ยว อันนี้อันสุดท้ายแล้ว แล้วก็มีไอ้ทรงไอ้90 กรัมนะคะอันนี้60 กรัมแม่ทำ60 กรัมจะทำเป็นคล้ายๆ milk bun ขนมคล้ายขนมปังเนยอ่ะขนมปังเนยสดบ้านเราอ่ะ เหมือนกันเลยค่ะ นี่ทำ ไว้นะคะอันนี้ เป็นแบบยาวก็คือออกมามันจะเป็นคล้ายๆทรงฮอทดอกอะค่ะอันนี้ก็จะเป็นกลมๆ แล้วเดี๋ยว ทำอีกอันนึง อันนี้มันจะแม่จะทำเป็นคล้ายๆแบบว่าแนวฮอทดอกก็คือจะเตรียมฐานนี้ไว้นะ ฐานมัฟฟินหรือไม่ต้องใส่ก็ได้นะแต่อันนี้ใส่ไว้เพราะว่าที่อบมันแบบมีชั้นเดียวก็เลยอันนี้เดี๋ยว ดีแก๊สค่ะดีแก๊สปุ๊บ พอดีแก๊ส ดีแก๊สก็คือไม่ทำให้แก๊สหรือไอฟองอากาศที่อยู่ข้างในนะคะมันเข้าไปอยู่ในขนมปังมากเกินไปไม่งั้นมันจะทำให้มีกลิ่นนะคะแล้วก็อาจจะทำให้ขนมปังแข็งได้ อย่างนี้สมมติว่าคนแบบไม่ถนัดมือเดียวถนัดสองมือก็ได้นะคะดีแก๊สปุ๊บแล้วก็ทำไงคะปุ๊บ อย่างเงี้ยนะแล้วก็ ใช้ในการสองมืออย่างนี้นะคะสองมือนี้ แล้วก็คลึงอย่างนี้ อันนี้ใช้มือเดียวจะได้เห็นฝั่งนี้นะคะดู 90 เซน อันนี้พอเมื่อกี้ขึ้นพีรูปไปแล้วนะคะนี้ขึ้นรูปเตรียม ให้เขาฟูแล้วก็อบ ปกติก็ถ้าใครแบบเร่งๆทำเป็นพันๆลูกใช่ไหมก็เหมือนกันดีแก๊สค่ะแล้วก็ใช้ในการ ใช้มือนะคะ แล้วแต่ความเล็กใหญ่ของขนมปังถ้ามันใหญ่หน่อยเราก็อ้ามือใหญ่ใหญ่นิดนึงนะถ้ามันเล็กก็ให้มันเป็นแบบงุ้มๆเล็กๆหน่อยอันนี้90 กรัมก็ใหญ่อยู่นะ ปึ๊บ ถ้ามันแบบว่าคลึงตัวได้สวยใช่ไหมคะ มันจะ เนื้อมันจะเนียนเนาะ ดีแก๊สก็คือเอาแก๊สออกนะคะก็ อย่างนี้ก็ได้นะ <laughs> ปึ๊บแล้วก็ คือ เรียบร้อย last one อย่างนี้ก็สมมติว่าใครแบบไม่ถนัดแบบยังโลไม่เป็นยังมันหมุนคลึงมือไม่เป็นนะคะอย่างนี้ก็ได้นะ ทำอย่างนี้ก็ได้นะ ทำอย่างนี้เพื่ออะไรคะเพราะว่า เวลามันมี อากาศอะค่ะสมมติเหมือนลูกโป่งอะอย่างเงี้ยถ้ามันมีช่องมีรูอากาศหรือแก๊สที่มันแบบ พองตัวที่มันได้มาจากยีสต์นะคะที่มันกินขนมปังมันจะปล่อยแก๊สออกมาใช่ไหมคะถ้ามันมีรูมีอะไรเงี้ยค่ะมันก็จะออก มันจะทำให้ขนมปังขึ้นฟูไม่สวย นี่ ก็คือคลึงให้แน่นได้เลยนะคะ ปั๊บนี่ นี่ได้แล้วค่ะ อันนี้แม่จะทำอันนี้ไปก็คืออันนี้จะทำเป็นคล้ายๆเบอร์เกอร์นะคะแต่ว่าจะเป็นเบอร์เกอร์ไส้ จะเป็นขนมปังญี่ปุ่นจะแม่จะทำขนมปังคล้ายๆขนมปังญี่ปุ่นที่เป็นไส้ครีมอะค่ะแล้วก็มีสตรอเบอรี่แล้วอันนี้ก็จะทำเป็นแบบ มีไส้แยมสตรอเบอรี่นะคะพอมันโตแล้วอันนี้ก็เป็นเนยสด ทำแค่นี้ค่ะทำนิดเดียวค่ะแต่ว่าเดี๋ยวทำไว้กินอาหารเช้าให้เด็กๆนะคะ แล้วยังไงนะคะ เดี๋ยวแม่จะต้องไปรับลูกก่อนนะคะ ถ้ามีโอกาสนะคะก็จะมาแบบไลฟ์ตั้งแต่วิธีการทำขนมปังเลยนะคะแล้วก็ขึ้นรูปอะไรเงี้ยแต่มันก็ใช้เวลานานไงคะสมมติว่าถ้า อาจจะตัดเป็นคลิปทำให้ดูให้ดีกว่าค่ะแบบมาสอนวิธีการขึ้นรูปขนมปังแบบง่ายๆอย่างนี้ให้ทุกคนดีกว่า ถ้ายังมีการถามอะไรนะคะก็มาบอกแม่มาถามแม่ได้นะนี่ เดี๋ยวคุณแม่ต้องไปรับคุณลูกแล้วนะคะ อันนี้ทำมันจะใหญ่ออกมาคล้ายๆไซส์ของเบอร์เกอร์แล้วก็ อันนี้แม่จะทำใส่แยมให้ลูกอันนี้จะทำเป็นปังเนยสด เดี๋ยวถ้ายังไงเดี๋ยวแม่มาถ่ายรูปอัปเดตให้ดูกันดีกว่านะคะว่ามันจะออกมายังไงเนาะ ใครมีแบบไอเดียอะไรในการขึ้นรูปขนมปังเนี่ยนะคะ ก็มาแชร์กันได้นะ แบบความรู้มันเอามาแชร์กันได้นะคะ ถ้ายังไงก็วันนี้เดี๋ยวแม่ไปรับลูกก่อนนะคะ แล้วก็เดี๋ยวพอขนมปังมันขึ้นรูปเสร็จแล้วกลับมาเดี๋ยวมาแบบถ่ายรูปใส่ครีมอะไรเงี้ยค่ะ แล้วก็ไอเดียในการทำขนมปังอะไรมาใหม่ๆเดี๋ยวแม่จะมาช่วย มาแชร์ไอเดียกันนะคะ ถ้ายังไงก็ เข้ามาดูแม่ด้วยนะ เจอกันนะคะ บ๊ายบายนะจ๊ะ ขอบคุณค่ะ